คุณยายอยู่ในห้องน้ำโดยสภาพคือเลือดสาดกระเซ็นอีกเหมือนกันแล้วยายถูกฆ่าปาดคอจนหลอดลมเนี่ยขาดแล้วหัวก็โดนเฉือนหน้าท้องใต้ราวนมโดนแทงเป็นแผลยาว วันนี้คนที่แค้นใจที่สุดก็คือแม่ของสิริคุณจันเพนที่มาถึงบ้านแล้วเนี่ยดึงกระชากมาเลยบอกลูกเสพยาบ้ามาหลายเดือนไม่คิดว่าจะมาฆ่าแม่ของตัวเองคงไม่อภัยลูกชายนะคะไม่ไปประกันตัวฝากตำรวจด้วยละกันเอามันเข้าคุกไปเลย
เจ้าบ่
แม่จะให้อภัยลูกชายบ่
โอ้ยบ่
เดี๋ยวแม่ ถามหนีแม่จะให้อภัยลูกวะ
บ่ให้เจ้าบ่ให้บ่ให้อภัยยังทั้งสิ้น
สาเหตุ
ทั้งตายไปเลย
สาเหตุที่ว่าเป็น เราจะไปประกันตัวลูกวะ
บ่ค่ะบ่ประกันค่ะบ่ให้มันตายไปนั่นคุจะล่างเลยล่ะบ่ประกันยังทั้งสิ้น
ครั้งสุดท้ายที่คุยกับยายวางใจ
อยู่นี่แหละยายก็ว่า มันบ่เป็นจังซี่เดี๋ยวข่อยจะไปเช่าห้องอยู่เดี๋ยวข่อยจะมาอยู่นำโทรบอกนาให้นางมาเอาเราก็บ่ไปเราบ่ไป
คุณทิพวรรณแกบอกว่าก่อนเกิดเรื่องเนี่ยยังขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาหาคุณยายเนี่ยนะฮะแล้วถามยายกินข้าวยังแล้วยายก็บอกว่าคือตอนนี้อาการสิริมันคุ้มดีคุ้มร้ายนะแต่ตัวเองก็ยังไม่ได้เอะใจสงสัยก็เอาขี่มอเตอร์ไซค์เอาน้ำมันไปส่งพ่อที่กระท่อมที่เถียงนาจนกระทั่งชาวบ้านเนี่ยมาบอกว่านายสิริหลานคนนี้ฆ่ายายตายแล้วก็เลยรีบขี่มอเตอร์ไซค์กลับมาดูแล้วเท่าที่รู้นะ เท่าที่รู้จากชาวบ้านแถวนั้นน่ะเมื่อคืนนายสิริเพิ่งจับยายขังเอาไว้ในห้องแล้วจับยายกระแทกกับกำแพง ถามหาเอกสารทางราชการหาว่ายายแกเอาไปซ่อนเพราะแกบอกคือหลอนน่ะบอกจะเอาไปสมัครงานตัวเองยังเตือนเลยนะฮะคุณผู้ชมครับว่าระวังนะระวังผู้ชายคนนี้มันจะคลุ้มคลั่งจนกระทั่งวันนี้เกิดเรื่องตามที่คิดไว้จริงๆ
มันจับขายายขังไว้ในห้องแล้วมันก็เค้นถามยายว่าเอกสารมันอยู่ไส ยายก็บอกว่ายายบ่รู้ว่าเราจะเผาแล้วแล้วบ่รู้วันนี้น่ะ
เอกสารยังครับ
เอกสารเกี่ยวกับไอ้ใบเอกสารต่างๆของบ้านน่ะจ้ะบัตรประชาชนอย่างของบ้านนี่ล่ะใบเกิดอย่างของบ้านมันถามหา วันนี้ดึกๆประมาณ4 ทุ่มหนูได้ยินคำได้ยินแต่ยายห้องว่าปล่อยปล่อยหนูก็เลยปลุกแฟนหนูว่าปล่อยอย่าอันสอนบ่แม่นเราสิฆ่ายายติก็เลยลุกขึ้นมาพักกันลุกขึ้นมาเหมือนเฮียนเลยจ้ะเมื่อวานนี่ก็เลยมาเห็นมันจับยายขังไว้ในห้องก็เลยบอกว่าแลกเปิดประตูออกมาเอายายออกมาข้างนอกยายขังยายเลยถามมายายมันเฮ็ดหยังแล้วก็บอกว่ามันจับยายไหนหยอกโต หยอกโตแบบว่าทางแบบถามหาเอกสารจะเขียนเอาไอ้คำตอบหนูก็เลยบอกว่ายายยายเฒ่าแล้วก็เลยให้ยายมานอนบ้านหลังนี้
อืม
บ้านหนูก็ถามแล้วว่ายายกินข้าวไปแล้วก็บอกว่ากินข้าวแล้วหนูก็เลยถามว่าเป็นยังไงอาการมันเป็นยังไงแล้วว่าคุมดีคุมร้ายนั่นล่ะ
อาการผู้ใด
อาการก้อนที่มันขายายอะนะว่ามือคือมันสิขายายเทื่อหนึ่งแล้ว
อืม
แม่กำลังมาปิดประตูบ้านแม่สินอน
อ่า
ได้เห็นนั่นมันแท่งย่ายอยู่หลังบ้านแม่ว่ามันแท่งยังแม่บ่รู้ว่ามันขายาย
มันแทงกี่เทื่อครับ
หลายเทื่อทั้งแท่งทั้งปาดทั้งนี่หลายอย่าง
ตอนนั้นย้ายห้องบ่
บ่มีเงียบเลย มีแต่เสียงมันห้องผู้เดียว
มันห้องยังไง
มันแท่งเออมันวางสิมันก็ทั้งแท่งทั้งฟันทั้งนี่ล่ะ ก็นึกว่ามันขาไปก็เลยเลียนมาหาหมู่มาเบิ่งแหน่มันขาผู้ใดอยู่หลังบ้านก็เลยวางสิเขาเลยว่ามันขายายมัน